ผมคิดว่าภาพนั้นเป็นความจริงสำหรับผม แต่ อืม เดี๋ยวออกเดี๋ยวนี้แหละ ได้เดี๋ยวเจอกันที่เดิมนะ อืม ครับครับได้
อีกแค่2 วันแล้วสินะ นานแล้วนะที่เราได้รู้จักกัน
อะไรอีกล่ะ
นี่แหละเป็นสิ่งที่แก้วรอมานาน พรุ่งนี้ต้องส่งใบอีก2 วันต้องเดินทาง
ฝันปะแก้ว แก้วทำอย่างนี้มากี่ครั้งละ แล้วมันเป็นยังไง
เอาอีฟไม่พูดอย่างนั้นอ่ะ
อีฟแค่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้แก้วไม่เวลาให้อีฟเลยนะ เอาเวลาไปกับเปียโนบ้าบอนี่หมดละ
อีฟ
แก้วรู้ไหม2 วันวันอะไร แค่นี้ยังจำไม่ได้เลย
เฮ้ยแก้ว
เอ้าแก้วสบายดีปะวะ
หน้าตามก็บอกแล้วว่าไม่สบาย
ทำไมวะ
แม่งเหมือนคนเล่นหุ้นอ่ะแล้วหุ้นแม่งตกพวบอ่ะ
อย่างไอ้แก้วนะเล่นหุ้นแทงหวยยังเอาไม่รอดเลย
เฮ้ยเฮียมันเครียดเรื่องงานมากกว่า
งานอะไรวะ
งานอะไร
ไอ้แก้วเนี่ยนะทำงานแล้ว แล้วมันทำที่ไหน
สีลมไงกลางวันอ่อนเพลียคืนคึกคืน
งานอะไรวะที่สีลมเนี่ย
ขายข้าวไข่เจียวมั้ง
เอาไม่ใช่กะเพราหมูสับหรอวะ
กูจะรู้ไหมเล่ากูไม่ใช่พระเจ้าแล้วตกลงมันไปที่นั่นทำไมไปสีลมทำไม
เอาไปหากิ๊กมันไง
มีกิ๊ก กิ๊กนี่ผู้หญิงผู้ชายวะ
ผู้ชายดีโอ้ไม่รู้หรือไงเนี่ยมันชอบประตูหลังไม่รู้เหรอ
ไอ้แก้วเนี่ยชอบประตูหลัง
เฮ้ย
กูเพิ่งรู้เนี่ยว่าไอ้แก้วเป็นคนอย่างเงี้ย
ใช่ดิ
แล้วที่ไอ้เขาไปอีป่ะ
แม่งร้ายนี่หว่า
มันกบเกลื่อน
โอ้โห แม่งเอ้ย
สุดๆอ่ะ
เออร้ายนี่ว่ะ นอกจากมันไป หากิ๊กแล้วมันทำอะไรอีกปะวะ
ดูมันแค่นี้ทำงอน
สงสัยมันเครียดอะเชื่อดิ
เครียดเลยวะ
กางเกงในไง
เฮ้ยทำไมวะ
เสียดายตังค์ที่ซื้อใหม่ให้เขาไง
เฮ้ยนั่นมันเรื่องที่แล้ว
เออ
มันมีอีกเหรอ
เออ
อะไรเนี่ย
จะดีเหรอ
เก่าไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย มันเครียดจริงด้วย ไปหามันดีกว่า
ไอ้แก้ว เครียดเรื่องอะไรวะ
อะไรอะไร
แต่เราแฟนแน่เลย
โอ้ถ้าเรื่องทะเลาะกับแฟนเหรอกูมีวิธีแก้ไว้แก้ว
เป็นไงวะ
มึงเลิกไปเลย
เคยดีเหรอ
มีสาวใหม่แนะนำให้มึงเอาเปล่ากูรู้ว่ามึงต้องชอบเว้ยนี่มึงมีคน
ซุยป่ะซุยป่ะเนี่ย
ดูก่อน
ทุกสิ่ง ที่เป็นตัวเธอ ดูงดงามไปทุกอย่างเลยฉัน เมื่อสบตาเธอ มันละเมอ
ไงมึงสเปคมึงเลยใช่ป่าวะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วสเปคแบบนี้ไม่ใช่สเปคแก้วแก้วไม่ชอบแบบนี้
ชอบแบบไหนอะ
แบบนี้ดิดู
อยากรู้จักเธอ แค่จ้องมองแค่จ้องมองตาหา สัมผัสเธอ ใจละลายมันละลายพลันดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ เมื่อยามเธอสายเอวสายเอวเอวบางหุ่นเธอเซ็กซี่ยามที่ แค่มองก็สั่น
เป็นไงเป็นไง
ว่าเนี้ยแหละเต็กแก้วเลย
ไม่ตลกว่ะ ตกลงแก้วมีปัญหาอะไรวะ น่าเครียดอะ
ก็ทะเลาะอีฟเหมือนเดิมอ่ะ
อีกแล้วเหรอ วันนี้เรื่องอะไรอีกอะ
ดูไปดูดิ ก็อีก2 วันน่ะเป็นวันครบรอบที่กูขอคบกับอีฟครั้งแรก แต่ว่าใบเนี้ยมันเป็นโอกาสที่จะตัดสินเส้นทางการเล่นเปียโนต่อ ตอนนี้เลยไม่รู้ว่าอะไรที่มันสำคัญกว่า
แล้วมันยังไงล่ะ
แค่คิดว่าจริงๆแล้วอ่ะโอกาสมาแล้วนะ แต่มันกลับทำให้เวลาที่กูมีกับอีฟมันน้อยลงไปเรื่อยๆ
ถ้างั้นก็คงต้องเลือกแล้วแก้ว
ชีวิตมันต้องลองสักสิ่ง
ชีวิตคนเรานะเว้ย บางทีก็ต้องยอมเสียบางอย่าง เพื่อให้ได้มาอีกอย่าง ได้เวลาแล้วไม่ใช่เหรอ
เวลาอะไรวะ
โง่จริงๆเลย ก็เวลาที่มึงต้องตัดสินใจไงวะ
รู้แล้วแหละ แป๊บนึงนะ เบิร์ตระหว่างมึงกับแฟนตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นวะ
แก้ว กูขอเตือนไว้อย่างหนึ่งนะเว้ย ถ้าไม่อยากมาน่าเสียใจภายหลัง ก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับมึง อย่างน้อยสำหรับกูก็มีความสุขกับสิ่งที่กูได้เลือกได้ทำ
จริงๆกูมีคำตอบแล้วแหละ
งั้นรีบไปเถอะ
กูขอบใจมาก
ผมคิดว่า คุณค่าของชีวิตคือการเลือกสิ่งที่สำคัญที่สุด ซึ่งคุณสามารถจะให้เวลา และมีความสุขกับสิ่งนั้นได้ ถ้าเป็นคุณล่ะ จะเลือกอะไร
สุดขอบฟ้าจะสูงขนาดไหนแค่มีเธอเคียงข้างในใจ อาจต้องล้มลงต้องแพ้พ่ายแต่ฉัน จะไม่หวั่นไหว ให้ความฝันครั้งนี้คือความหมายในทุกเช้าที่ฉันลืมตา ต้องมีสักวันที่ฉันได้ ล่องลอยขึ้นไปสู่ฟ้า แต่ความฝันของทุกๆคนบนโลกนี้ ให้เพลงนี้ย้ำเตือนหัวใจเรา